เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีกิจกรรม หลายอย่างเริ่มแต่เช้าเลย เป็นวัน ตรงกับวันประสูติตรัสรู้เสด็จดับขันธปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ที่วัดกลางจัดกิจกรรมใครอยากมา มาบริจาคอวัยวะ ก็มาบริจาคใครบริจาคไปแล้วก็จะมายืนยันก็มายืนยัน ใครต้องการบริจาคเลือด บริจาคอะไรต่างๆที่ตรงนี้รับถวายเป็นพุทธบูชาของพระพุทธเจ้ากันเตรียมร่างกายให้แข็งแรง นะ ใครอยากมาเป็นอาจารย์ใหญ่ก็มาสละ มายืนยัน มายืนยัน เขาบอกว่า เอ๊ะถ้าผอมเกินไปไม่รู้เขาจะเอาแต่เขาเอาของฉันไปแล้วเขาจะเขาจะไปปฏิเสธไม่ได้ฉันก็ยืนยัน จะผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเขาจะปฏิเสธฉันไม่ได้เพราะเขาเอาไปแล้ว ใช่ไหมแต่เขาไม่ใช่ไหม เขาพูดแล้วห้ามคืนเขา เหมือนคนบางคน มาชอบพวกเราแล้วไปแอบขอแต่งงานกับพวกเรา แล้วพอเห็นเราแก่แล้วจะทิ้งเนี่ยนี่บอกไม่ได้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหม คุณไปทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก คุณคุณหลงก็มาแล้วไม่ยอมจะหลงนะห้ามทิ้ง หลงก็มาแล้วก็ ไม่ได้ไม่รับ นี่เหมือนกันเราบริจาคร่างกาย ก็พรุ่งนี้ก็มีกิจกรรมหลายอย่างก็นิมนต์พระมา ถวายอาหารพระ ดีๆหน่อยก็เลยให้โยมถวายอาหารดีๆหน่อย ถวายเสร็จก็ดูดเลือดท่าน หรือดูดเสร็จแล้วก็ถวายอาหารท่าน เอ๊ะไม่รู้เป็นอุบายหรือเปล่าไม่รู้ ก็เวลานิมนต์พระ นิมนต์นะครับมีอาหารดีๆเลย อาจารย์ก็จะพูด นิมนต์นะครับอยากจะถวายแล้วมีจัดของถวายด้วยนะครับเลย แล้วก็มีอาหารดีๆด้วยอะไรด้วย แล้วก็บอกท่านบอกว่า ไม่ไม่มีเลือดก็ไม่เป็นไรครับเอาตาก็ได้เอาเลย เอาทั้งนั้นเอาตาก็ได้เอาไตเอาตับเอาปอดอะไรที่ใช้ได้เอาหมด ไม่เอาแต่หนี้สินติดหนี้ติดสินเราไม่เอา เอาท่านก็มายืนยันก็อยากให้พวกเราทั้งหลายได้ทำบุญ แล้ววันวันพรุ่งนี้ตรงกับวันที่สุเมธาดาบสได้รับพยากรณ์ด้วยนะ เป็นวันที่สุเมธาดาบสได้รับพยากรณ์ด้วย แล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันที่ เอ่อวันในขณะที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานหรือรับพยากรณ์เนี่ยตอนนั้นน่ะสัตว์ไม่จุติไม่ปฏิสนธินะ หยุดการจุติปฏิสนธิได้ชั่วระยะหนึ่งไม่ธรรมดานะ เป็นนิมิตหมายบ่งบอกว่าสังสารวัฏหยุดหยุดเดินได้ขนาดหนึ่งได้ มหัศจรรย์มาก ปกติเนี่ยมัน ยั้งอยู่ที่ไหน แต่ว่าเอ๊ะเห็นคนตายวันวิสาขะก็มีอะไรเงี้ย คือในช่วงขณะที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน หรือในช่วงที่ได้รับพยากรณ์ โอ้มหัศจรรย์มาก พุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยจะพยากรณ์วันนี้วันพรุ่งนี้ ได้รับพยากรณ์ครั้งแรก ฉะนั้นเราควรทำอะไรบ้างเนี่ยใช่ไหมถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้าง ใช่ไหม ท่านทั้งหลายก็ มาก็ตื่นเต้นทุกที ตื่นเต้นในตอนนี้ที่ ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เดินไปดูเขาจัดดอกไม้กันสวย ก็ถามโยมว่าจัดนะจัดเกือบเป็นวันเลย อ๋อจัดเป็นวันเลยว่างั้น แต่ไปดูแต่ละคนก็ดูผ่องใสกันหมดเลยนะ ไม่รู้ผ่องใสเพราะ น้ำมันทาตามตัวหรือผ่องใสเพราะปีติ ผ่องใสเพราะปีติ ก็เลยว่าเออก็เลยเชิญชวนท่านทั้งหลายมามาร่วมกิจกรรมกัน ก็ ก็ทำปีติให้เกิดเยอะๆเดี๋ยวตอนเช้าๆก็จะเริ่ม จะมีโยมเข้ามาเก็บภาพถ่ายทำเป็นภาพยนตร์สั้น เออน่ามา น่ามาเป็นคำเป็นประวัติศาสตร์ชีวิตก็ดีเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็ตายกันแล้วจะได้มีภาพติด จะได้มีภาพติดติดกับเขาไปบ้างเขาบอกโอ้เนี่ย จะไม่เป็นสัญลักษณ์ ถ้านายเนียบาลถาม เคยทำบุญอะไรไว้บ้าง อ๋อไปทำภาพยนตร์ ไม่เห็นภาพหรือไงท่านไม่ได้ดูหรือไง เนี่ยอุตส่าห์จัดดอกมงดอกไม้ขนาดนี้ยังมาจะเอาโยนลงนรกอีกเลย โอ้โห ต่อรองได้ไหม ต่อรอง อย่างนี้เป็นต้น งั้นก็ขวนขวายกันนะขวนขวาย เขาก็บอกอามาบอกว่าเขาจะเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเลยนะว่างั้น เจ็ดโมงงั้นเราก็รีบตื่นกัน เจ็ดโมง ฮะ แต่เราตื่นก่อนนั่นแหละแต่ว่าจริงๆก็โอ้โหตื่นเจ็ดโมงไม่ทันเลย ตีห้าตีสี่นี่ก็ต้องตื่นกันแล้วเพราะพระพุทธเจ้า ตีสี่นี่พระพุทธเจ้าก็ตรวจ ใช่ไหมอัธยาศัยแล้ว ตรวจมานอนหลับอยู่เลยเลย ไม่เข้าในข่ายพยาน ไม่ยอมตื่นทันทีเลย หนุนตื่นกี่ตื่นเวลาเท่าไหร่ ท่านตื่นเวลาเท่าไหร่ อ๋ออย่างเงี้ยเข้าในข่ายพยานของพระเจ้าเนี่ย โอ้โห ใครที่ตีสี่แล้วยังไม่ตื่นเนี่ยแปลว่าไม่หลุดรอดจากข่ายพยาน ต้องต้องกระตุกท่านไหนบ่อยๆกลัวไม่เข้าในข่ายพยานของพระเจ้า เออเราก็เพิ่งรู้ใช่ไหมพระพุทธเจ้า ปัจฉิมไม่ยามเนี่ย พระเจ้าตรวจช่วงที่ บางคนสลึมสลืออยู่เลยตรวจไม่ผ่าน ตรวจแล้วก็ไม่ผ่าน พอ งั้นพวกนี้ก็มีกิจกรรมไปจนถึงตอนเย็น ตอนเย็นก็เวียนเทียนพระทักษิณ ถึงตอนคืนเลยตอนคืนก็จะเนี่ยตอนนี้ไปไฟสวยมากเลย ในสวนจัดอย่างสวยงามมาก น่าไปเดินมาก สวยงาม ยุงก็มี <laughs> ยุงยุงก็อยากมาเวียนเทียนกับเขาบ้าง เขาก็อยากได้บุญเขา เออเขาเห็นเราไปเวียนเทียนเขาก็มาเวียนด้วยยุงเขาก็มาด้วย แต่จริงๆไม่เยอะหรอกไม่เยอะ แต่นี้ก็โยมเขาก็รดน้ำอะไรต่างๆสวยงามแล้วมีภาพนะ ภาพที่ติดเป็นรู้สึกกี่ภาพนะ สามสิบกว่าภาพ ภาพตั้งแต่อัญเชิญจุติ จากสันดุสิตเทพบุตรลงมาปฏิสนธิ ในครรภ์ของพระนางสิริมหามายา โอ้มีภาพสวยงามมากเพิ่งทำเสร็จด้วย ยังอุ่นๆอยู่เลยเมื่อกี้มาไปจับยังอุ่นๆ <laughs> สวยงาม พูดไปพูดมาโยมอยากมากันเป็นแถวเลยใช่ไหม มา สวยจริงๆงดงามมากได้บูชาพระพุทธเจ้าชื่นใจตรงที่ได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า งั้นบุญที่ทำทั้งหลายก็ยกให้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกัน ทุกคนมีส่วนร่วมกันทั้งหมด ส่วนร่วมกันแล้วก็มาเดินมา มาระลึกพุทธคุณที่จัดกิจทำความสะอาดในวัดหรือจัดกิจกรรมทั้งหลายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า